อย่าเดินตัดหน้านะ
สวัสดีครับ พบกับผมกระดอแมนทีวีแล้ววันนี้อยู่ในเกม Minecraft อีกแล้ว อยู่ใน part ที่7 EP ที่7นะ
คุณนับช่วยมาปิดประตูคอกหน่อยครับ
ดัน
เอ้า
เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน มึงอย่าเดินออกไปเด็ก
มาแล้วมาแล้วเจ้าไก่น้อย
โอเค ตัวนั้นไม่ยอมเข้าไปประหารไหม
ฆ่ามันเลยครับฆ่ามันเลยครับ
ประหารไหม
เอาเลยครับเอาเนื้อไปย่างสดครับ
ประหารไหม มึง
จ้าแม่งครับชิวใส่แม่งเลย เอาเนื้อมาอยู่ที่กูเฉย
เอ้าเราไม่ผสมพันธุ์นะ
ลืม ไปผสมพันธุ์ก่อน มันจะผสมพันธุ์ต่อได้เรื่อยๆป่ะเนี่ยครับ
ใช่ ต่อวันหนึ่งนะหนึ่งที
หรอ โอเคผมรอเลเวลก่อน ขอบคุณมากครับคุณไก่
เอา คุณนายซีดีเกมเมอร์เป็นแขกรับเชิญของผม เพิ่งเล่นต่อจากเมื่อกี้
เมื่อกี้เพียงแป๊บเดียวเอง
พอ part 6ปุ๊บก็ทำ part 7เลย
เจ้าวัวน้อยเจ้าอยู่ไหน
เดี๋ยวค่อยลงทีเดียว
นำ
ทุกท่านก็เห็นว่าไอ้ตรงนี้ของผมเปลี่ยนใช่ไหม
มาเร็วมาเร็วขึ้นมา ดีมากก็ไม่อยากตาย
วัวนะ
มันนี่แล้ว
พ่อครับ แม่ครับ
มาเร็วมาเร็วจะถึงอย่างนี้โอ้โหอีกไกล
อะไรเหรอ
เดี๋ยวผมเปิดโหมดสุดท้ายกัน เพื่อแบบ ให้เราเดินแล้วเห็นวัวนะครับ
เดินแล้วเห็นวัวไงครับ
แบบนี้ครับ แบบ
อ๋อ ทางนี้ผมขุดไว้แล้วทางนี้
ครับมาแล้วตัว เข้ามา Come on man
เข้าไปได้
Come on man ตามคุณเดินตัดหน้าผมครับ
เอาเหรอ เอามา
หายแล้วชิบหายแล้วครับชิบหายแล้ว มาแล้วมาแล้วเข้ามา เข้ามาเข้ามา
ขุดทองขุดทองไอ้ไก่หลุดไก่หลุด
ไก่หลุดจิบหายแล้วเมล็ดหาย ชิบหายแล้วครับทำไมดีครับ
ไม่รู้ว่าไก่หลุดไก่หลุดเร็ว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 มัน
ไม่ต้องครับผมมีวิธีเดี๋ยวผมไปเอาเมล็ดก่อน
หนีไปแล้วเร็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 ว
วิ่งแล้วกูสับยิกแล้วเจอเมล็ดตรงไหนกูขุดก่อนเลย ไม่มีเมล็ดอีกเอา เอาเข้าไปโอเค หลุดไปไหนครับเนี่ยตอนนี้
ไม่รู้ครับ
กูได้เมล็ดแล้ว เราวะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
จะไก่น้อย
เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวกูไปขุดตรงนี้ให้
ขุดช่องเดียวพอนะครับ อย่าเพิ่งขุดนะครับ
เร็ว
มาเร็วมาเร็ว เอาไก่กระตุกเอา มาเร็วมาเร็ว เอาไก่เป็นไรเอา
อุดอุด
ไม่ใช่หมูครับ เฮ้ยเจอไก่ตัวนึงอะ อยู่ข้างนอก
ผสมพันธุ์วัวยัง
เอายังครับยัง ไม่กิน ไม่กิน
วันนี้เราก็มาทำฟาร์ม ทำแค่นี้พอแล้ว
กูประหารเลยดีกว่า เฮ้ยเอาเนื้อกูเอาไม่ได้
มันก็ตัดออกไปเลย
กูตัดแล้วนะกูตัดแล้ว อ้าว
เอ้ยไก่หลุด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 
ไก่หลุดไก่หลุดเอา ไก่หลุดไก่หลุดมานี่ มานี่ มานี่มา
แม่งมีตัวสัตว์หลุด เอ้ย
เฮ้ยไปไหน มานี่ มานี่
มึงเปลี่ยนเลย
มานี่ ไปไหน คุณจะไปไหนครับคุณไก่ ช่วยอุดรูดีนะครับ เฮ้ยเรามีวัวน้อยคอยรักนะครับแล้วก็ขนไก่ไก่กอน
เฮ้ยเราเจอไข่ว่ะเอาไปทำไข่ดาวกัน
เฮ้ย
ทำได้
เอาไข่มาครับไข่อยู่ไหน
โหไก่ข้างนอกอีกตัวนึงอ่ะ
ไหนครับ ไม่น่าฆ่าตัวเมื่อกี้เลย เขาเรียกว่าการประหารชีวิตแบบขั้นเทพ
กระโดดเฉาะหน้าแม่งเลย
จะหนีไปไหน เอ้ย เฮ้ยเอาไปย่างแดกกัน
ไปเราไปย่างไก่กัน
เอามีไก่ตัวหนึ่ง
โอ้ยห่าเอาหมูมีแครอทเปล่า
ไม่มีอ่ะ
ประหาร
กูประหารหมดเลยตอนนี้กูเห็นตัวเหี้ยอะไรอ่ะ จะหนีกูไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวก่อน อือเสือ
เอ้ย เอาดิเอาแม่งดิ
กูประหารหมูทีไรกูไม่ได้เนื้อหมูทุกทีเลย
อาจต้องใช้หมวกใช้ขวานจาม ไปแล้วตอนนี้กู ไปเอาอาหารเนี่ยไม่ไหวแล้วตอนนี้
ผมทำ EP ที่7แล้วคุณไม้เพิ่งจะ EP ที่2เอง
แต่ผมไม่ทำแล้ว ผมว่าผมจะลบซีรีส์นี้
เฮ้ยวัว
ผมจะลบซีรีส์รักกันนะไม่ใช่แล้วไม่ใช่
ของพี่เวฟไงรักกันลักกี้บ็อก
อันนั้นมันของพี่เวฟนะ อย่าฆ่ามัน
ยังไงเนื้อหมู2ชิ้น เฮ้ยแม่มดมาว่ะแม่มดมาว่ะ
ฆ่าแม่งเลยเดี๋ยวมันโดนวัวกู เดี๋ยวมันโดนมึงด้วยเข้าใจนะ
อือ อือ กินยาเพิ่มเลือดเหรอมึงอ่ะกินยาเพิ่มเลือดเหรอฮะเฮ้ยแค่ได้ยาอะไรก็ไม่รู้ด้วยอ่ะ
วัว อยู่ไหนมา
นายเราได้ยาอะไรก็ไม่รู้ด้วยอ่ะ
ยาอะไรอ่ะ เอาเจอไก่ครับประหารแม่งทีครับข้างหลังครับ
ไม่รู้อ่ะ potion แหละ potion of แหละ
อ๋ออันนี้เอาไว้แบบเพิ่มเลือดนะครับ
potion แทนนี่แทน
เอาไว้เพิ่มเลือดนะครับฟื้นฟูอ่ะยาฟื้นฟูอ่ะ
ถ้า งั้นมึงตีกูดิตีกูดิ
อันนี้ยาฟื้นฟูนะครับเนี่ย
ตีกูดิ
น่าจะเพิ่มเลือดหรือไม่เพิ่มก็ได้นะครับ
ตีจนเดี๋ยวกูบอกพอก็พอตี
ใช้ขวานเลย
เอาอีกทีพอ
ใช่ครับเห็นไหมผมบอกแล้วมันเป็นยาฟื้นฟูครับ
เออว่ะ ได้มันเป็นยาฟื้นฟู
แล้วคุณใช้เนี่ยนะครับ แย่มาก เอ้าวัวหายเอาอยู่นู่น
ลองดู แม่งเพิ่มแป๊บเดียวกูโดนแม่งกูฆ่าแม่งตายหาเลย คอกวัวทำไงอ๋อ
มันก็รวมกันนี่ครับคอก
อีกวัวอีกตัวหนึ่งอะ
อยู่นี่ครับอยู่กับผม มาแล้วมาแล้วโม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  เราต้องหาวัวอีกตัวให้ได้
เกิดอาการจามกันเล็กน้อย แบบนี้กูว่าไม่เล็กน้อยแล้วอะ
ไม่ใช่เหมือนเลดิโกอะ ขอกขอกแขกแขกแล้วก็ขี้มือเกือบ
เฮ้ยอีกแล้ว โอเค
แล้วดิเจ้าหมาไอ้เจ้าวัวน้อยเย็นเจ้าหมากูติดหมาอยู่ได้ ไม่ต้องขุดนะเดี๋ยวผมขุดเอง
มีไข่วะ
แต่ผมอยากให้คุณช่วยอุดให้หน่อยครับ
ได้
มาเร็วๆดิ
เฮ้ยจะได้ไก่วะได้ไก่วะ
ไก่ตัวแรกเหรอ
กูปลาใส่
เจ้าไก่น้อย
นี่ขุดแล้วจะขุดอะไรกัน
เอ้าเดินเข้ามาหน้าตาเฉย
ไก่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 
เดินเข้ามาหน้าตาเฉยอะครับ
ไก่ไก่
เอ้าวัวเดินเข้ามาหน้าตาเฉย อ่ะครับ เอ้าวัวเดินเข้ามาหน้าตาเฉย
วันนี้เรามาทำฟาร์มกัน
อันนี้วัว
ปั๊ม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 
ทำไม่ได้หรือเปล่าครับ
ไปไปนอนไปนอน
โอเคผมรอตัวนึงให้โตดีกว่า
เดินทางกันอ่ะ ไป เอ้ย
คุกไป
กูไม่ได้มองแล้วด้วย
เร็วๆดิ
อะไรวะ
ไปครับ
ทำไมฟาร์มแม่งอยู่ไกลจังเลย
แต่มันก็เป็นโอ้ยเจอแก่ว่ะ
ฆ่าเลยประหาร
ไม่เอาไม่เอาครับเราจะเลี้ยงมันไว้
กูรำคาญตอนที่แม่งแดกยาเนี่ยแหละ
ยับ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  อ้าวไม่ใช่ที่นอนอยู่นี่
ขนมปังขนมปังเผาไก่ก่อน
ไม่ไหว ผมก็ห่มผมบ้างหนาววันนี้มันหนาวอากาศช่างหนาว ไป เอ้าคุณจะมาขวางทำไมครับเนี่ย โอเคผมหยิบไก่กัน2 ชิ้นคนละ2ชิ้นครับไก่
เออ
ไก่อยู่นี่ครับไก่
เผาก่อน
ผมเผาเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ยผมเจออีกว่ะ คราวนี้ใช้ขวานจาม
เฮ้ยมีปลาอยู่อันนี้2 อันว่ะ
คราวนี้ขอใช้ขวานจาม อาชิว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 อ่ะ
เดี๋ยวตัดไปตอนย่างไอ้พวกนี้เสร็จก่อน เอา กลับมากันอีกทีหนึ่ง ที่เผาของเสร็จแล้วเอามาเก็บก่อนอยู่ไหนวะ เออ ตรงนี้เอาใส่เด ปลาก็ใส่
คุณช่วยเอาเมล็ดมาให้ผมหน่อยครับ
ได้ได้ ให้ NPC มาได้ไงเนี่ย เอานี่เก็บในนี้ก่อน
เร็วครับตอนนี้ไก่ต้องการครับ
ผมเอามาเผื่อวัวด้วย ผมเอาน้ำมาฝากคุณอะ
โอเค
ทางไหนวะทางนี้เฮ้ยผมเจอวัวด้วย
ได้อะ ผมจะไปล่อครับตอนนี้แล้ว
แล้วก็เจอสไปเดอร์ด้วย
ว้าวเจ้าวัวน้อยจะตามหาได้มันนาน ในที่สุดก็เจอ อยู่ในไฟ คุณนับตอนนี้คุณอยู่ที่คอกไหม
ใช่ใช่
ช่วยระวังวัวหน่อยครับตอนนี้ผมกำลังจะพาไป
อ้าวปั๊มปั๊มกันปั๊มปั๊มนี่
มันปั๊มปั๊มกันแล้วครับ
แล้ววัวปั๊มปั๊มยัง
ปั๊มปั๊มแล้วยกเว้นไก่ครับ มึงตีเหรอ
เราวัวปั๊มปั๊มแล้วกูจะเอาข้าวมาทำเพื่อ
เหลือวัวตัวหนึ่งครับ
เร็ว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 ไงเอาเข้ามาเร็วเร็วเร็ว
มันข้ามได้ปะวะ
ข้ามไม่ได้เร็ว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 
ไม่ได้ โอ้ยอย่า อย่าครับอย่า คุณทำให้โอ้ยวุ่นวายแล้วโว้ยตอนนี้
เอาข้าวล่อเอาข้าวล่อ
อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้วตอนนี้ครับผมล่อเข้ามาแล้วตัวหนึ่งผมล่อเข้ามาแล้ว
ทุกอย่างหลุดออกมาหมดเลยเร็วเร็ว
นี่มาทางนี้กันดิ เข้ามาเร็วเข้า ไอ้บ้าเอ้ย เอาไก่เอาไก่ก่อนเอาไก่ก่อน
ประหาร
ไม่อย่าครับคุณช่วยเอาข้าวล่อเข้ามาได้ไหมครับ
โอ้ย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 ได้ได้
ผมล่อไก่อยู่ครับตอนนี้
มีข้าวป่ะมีข้าวป่ะ
มีครับมีครับสองอัน
มามา
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นนะจ้ะ
มามา
โอ้ยเหลือตัวนึงอ่ะ
วัวน้อย
มึงมานี่กันที่ไก่ ไก่ตัวนึงมันหลุดออกไปอ่ะ
ช่างแม่ง
มั่วแล้ว
น้อย อย่าเดินตัดหน้าดิ
ต้องไปหาไก่ มันนี่เร็ว
นายดันวัวน้อยมาดิ
คุณต้องออกมาครับ
วัวมาแล้ววัวมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โอเค
แล้วไก่อะไก่อะ
ไก่ครบแล้วครับ
เฮ้ยเจอม้าว่ะเจอม้าว่ะ
เลี้ยงไว้หรือไม่เลี้ยง คุณมีเมล็ดไหม
มี
เอาไหมผมนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง อุ้ยม้าเลือดเยอะด้วย
ม้าชอบข้าวครับเฮ้ยวัวอีกตัวหนึ่ง
เอาม้าเอาวัวมาด้วย
มาแล้วมาแล้วครับ
ขุดให้หน่อยขุดให้หน่อย
ผมล่อไก่ให้อยู่ คุณอย่าตัดหน้า
ไหนไหนไหน
ห้ามออกมาเข้าไป เข้ามาเข้ามา เข้ามาเร็ว มึงคุณเดินตัดบ้านผมอีกแล้ว เข้าไปสิเข้าไปสิวะ
โอเคตอนนี้กำลังวุ่นวายสำหรับวันนี้ก็ขอจบ
คุณเอา ข้าวเดี๋ยวคุณเอาข้าว
สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้กับความวุ่นวายของคอกแตกนะครับ ไปแล้วไปจ้าอย่าลืมกดติดตามด้วย